ສະບາຍເລີ ສະເໝີຫຼາຍ ກ່ອນກຸໝູກ່ອນແຈ ປະທໍປະແທ ລອຍປະກູກົນ ມື້ນີ້ເນາະ ນັດກໍເລີກຮຽນນະຄະ <laughs> ມື້ນີ້ນັດກໍເລີກຮຽນເນາະ ກໍເລີຍຊິມາເຮັດຄລິບສະຫຼອງ 30,000 ຊັບ <laughs> ວ່າຊິເຮັດ ຮະ ວ່າຊິເຮັດຕັ້ງແຕ່ 20,000 ແຕ່ວ່າກະຍັງອັນນັ້ນ ແລ້ວກໍມາດຽວນີ້ ມໍຊິຮອດ 40,000 ແລ້ວຈັ່ງມາເຮັດນະ. ນັດກໍຍັງບໍ່ລືມເນາະ ຄືແບບກໍດີໃຈອະ <laughs> 30,000 ຊັບ ຕ້ອງ ດຽວໄປເລີຍ ເຮົາຊິມາຕັກເປະໝາກຫຸ່ງ <laughs> เราก็มาตักอันสวนหลังเฮือนนี่แหละนะ มันก็ <coughs> รกหน่อยเนาะ เพราะมันเป็นขอกแปะ
ขี้แบะ
<laughs> ໝາກຫຸ່ງກໍຈະໂຫຼດຕັ້ງ ອັນນີ້ກໍເປັນສວນຫຼັງເຮືອນຂອງນັດເນາະ ກໍປູກ ๆ
มาก
ສັບປະລົດ ມະຍະ <laughs> ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງມັນສູງ ຕາຫຼົງ. ໂອເຄ ດຽວເຮົາກໍຈະມາຂຶ້ນ ດອມ ເຫຼືອໆ ໄດ້ເລີຍ เราก็ต้องได้ขึ้นใช่ไหม <laughs> อยากเห็นเรามุมสูงปะ นอนลง เดี๋ยวขึ้นให้ดู <laughs> ต้องขออภัยในเสียงหัวที่มันเป็นมลพิษทางเสียง <laughs> ເຢລະກິໂອ ນ້ອງປາປາ ມືດ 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 ມືກ້ອງກໍໄດ້ເນາະ. <coughs> ໂອເຄ ດຽວเราจะมาขึ้นຕົ້ນໝາກຫຸ່ງກັນເລີຍ.
ຄົນມັນມືດ
ດິ່ງເດີເມີ.
ຈົງມາກໆເລີຍ. ເມື່ອຍອະ ຕຸ້ມເຕັນຢູ່ນີ້ເນາະ.
ດຽວແນະນຳກັນເລີຍ. ໂອຕາປອໂຫຼດ ຢາກມາໂອຕາແຊບ ຮັບໄໝກັນ
ຮັບໄໝກັນ. ຢອດໝັດໃຫ້ ອະໄລ.
ໂອ້ ເອະ ຢູ່ດີກໍຫາອັນນີ້. ໂອເຄ ດຽວເຮົາໄດ້ໝາກຫຸ່ງມາແລ້ວເນາະ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍມາເກັບຜັກກັບກັນທີນີ້. ນີ້ກໍເປັນສະຫຼັດນະ.
ຈັງເລີຍ.
ມັນກໍຈະຂົມນິດໆ ເພາະວ່າມັນແກ່ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳໃຫ້ມັນເທື່ອ. ໝູຕຶງອວດແກລ້ນເນາະ ຈັງມາເປີດແລ້ວ. ຈັງມາກໍລາກແລ້ວກໍກະລຳ
ອັນບໍ່ຈັງເລີຍວະ ເຫຍນັ້ນມັນບໍ່ຈັງ
ຈັງມັນວ່າ ຈັງເອັດ ຈັງເອັດແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ຈັງໄດ້ ອີກວັນ โอเค
มีมะเขือ
มันคือปอไปเจ
มาแล้ว
ปอ ปอ ปอก็ปอแล้ว โอเค เราเก็บแล้วเขาก็ อันนั้น <laughs> ปิดเลย
เบ็ดเลย
เบ็ดนะเขาก็เบ็ด อัดส่วนเลย
ลุกขึ้น
ปิดด้วย แล้วนี่เขาก็จะมาลุกพริกมันนะ เขาก็จะใส่มะเผ็ดลอยนะคะ เราไปทันทีนะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่ฮะเว้าแห้งๆสิ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
อัดแรงนี่เดี๋ยว
คนประสำคัญ
โอ้ยใส่หอยมาเลย
ว้าว คือแบบ อลังการมาก
ใช่ค่ะผักกับอลังการมากๆเลย อวนไผ่
กินผัก บำรุงสมอง
กินผัก
บำรุงสายตา
กินผักก็
ปลาแดกนี่บำรุงน้องสาว
เขาก็ใส่มะเผ็ดละลายเลยนะ กะพริกกะไผ่พริกก็มาเลย
อ๋อ
นี่พริกจั่วก็คือลำลำโอ้
พี่ฮันกี่ บอกให้มันเผ็ด เอาให้แบบแซ่บต่อ
รุกเลยนะ เอาแบบ
เขาจะกินให้จนมันแบบรุกราดอะไรประมาณนี้นะทุกคน
จนปวดเที่ยวไม่ทัน
ก็จะสลอง30,000 ซับไง
สลองยังหัวตรงมาคงต้อง
ลงข้าวหย่อน
เขาคนงบน้อย
สวยโอ้ ลงไหนข้างล่างเลย
คิดว่าจะอันนั้น อ๋อ เขาก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นกะปิเนาะ โอ้ บิดโอ้ แล้วก็เขาก็จะมาใส่อันผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ อันนี้ เพราะว่ามันจะทำให้มัน
ใส่หมด โอ้โห
ใส่หมด
เอ้ย น้ำตาล โอ้ ซอกน้ำตาลมีสมอง มาเบิ่งกัน
น้ำตาลเราแค่นั้น
มาให้เห็นกัน มาเราเอ็ดเลย
โอ้ มันอันบ่ต้องนี่ มันคือ
ตลกตลกอะ
โอ้ หนูมันจะมันเป็นอย่างโดยอี
มามันจะชื่อลูดนะเว้ย
ลากนะ โอ้โห น้ำมันเลียดมันติดแต่ไม่ติด
ไม่ไม่
นี่ สับมะเขือ
อันนี้ก็สับมะรุงนะ มะรุง มะรุง
อันนี้ก็สิเป็นอันผู้ชมที่ดีเนาะ
ผู้สเต็ก
มีแต่ผู้สาวรุก
ทุกคน เอ้ย อูออก
นี่นะ โอ้ย
อันนี้เขาก็มาใส่น้ำตาลเมื่อกี้ลืมใส่น้ำตาลนะ
อืม ตาอย่างไรก็สิ
<laughs> น้ำตาลประเทศไทยแลนด์ก็แบบนี้แหละนะ แล้วเขาก็จะมาใส่มะเขือเหลนมะเขือเหลนตัวนี้เขาก็แบบว่าปลูกธรรมชาตินะทุกคนนี่ หน้าตามันก็จะประมาณนี้ เขาแบบว่าเขาเป็นซึ่งอยู่สวนหลังเฮือนน่ะนะ เขาต้องปลูกเองนะคะ จะมึนอีกแล้ว เขาก็บีบๆใส่เลยก็ได้เนาะเขาบ่จำเป็นต้องซอยเพราะว่ามัน
มันใหญ่
อันนั้นเกินไปไม่เป็นไร โอเคโอเคไม่บอกอย่างละ เราก็จะมาใส่มะเขือน้อยนึง ใส่มะเขือ ก็แบบ จะฉลองยูทูบเบอร์คนทำอิฐของประเทศห้วยแรงพะนะ <laughs> ซึ่งนัดก็คือยูทูบเบอร์คนทำอิฐของประเทศห้วยแรงเลยนะทุกคน
ข้ามตัวแรกนะ
ฮะ อูแรงก็มัน
<laughs> ปูเร่งคิดหมู
โอ้ ไม่ได้ มันแต่อัดอันไพ เราก็จะมาใส่ปลาร้าปลาแดก
ไอ้ลูกเฮ้ยไปเพราะไอ้นี่ เราจะต้องเอาหมูก็ลูกเครื่องด้วยแน่
ลูกหอยกะลูกหอยกะ
เนาะ ฟังกูเลย
ปลาแดกอีหลี กดอมเราะกันเลย
เอ๊ะตอน
ก็ตองกันลูกก็
หายแล้วเชื่อจะนั่นจิบหายละ ซื้อมาสำไรตำปรุงแทนหนึ่งเลยใส่บนทงจิบหายวาย
จั่วจัด
โอ้โอ้ รถยำหีเป่าต้องอัพเถอะเป่าต้องอัพ
เอากุดเลยโดอ่อมติไปนี่อัดกล้องละกะ
ก็พูดโคกวันหนึ่งก็
ก็มันกุดมันบ้ามันกุด อัดตะขบอีกอะเออจูอัดตะขบเลยหน้าตามันก็จะประมาณนี้แหละ
ยังเหลื่อม
เหมือนรุกน้อยนึง
ไม่เหมือนแล้ว
เป็น
เอาสิ่งที่เลยเอาเดี๋ยว
บำลา
เอ๊ะมะนาว มะนาวนี่เขาก็ปลูกแบบธรรมชาติเลยนะก็ไปเก็บที่สวนเลย แต่ว่า อ๋อ
ใส่ปุ๋ยน้อยหนึ่ง
ปุ๋ยบีบแบบนี้เลยแหละ เราจะได้อันรุกตี้รุกเจืองด้วย ปอปอมะนาวมันกิน
แล้ว
ปริก็มันจะเอ็ดซะ
พอแล้วเนาะ
ดอกนั้นมาหุงวันหนึ่ง
พอแล้วเนาะ
มันได้คนแล้ว ก็ทำการผสมว้าว แซ่บๆพี่น้อง
หน้าห้องเพลงยังมาคุณชายตำระเบิด
นี่ก็มันได้ตำส้ม
ມັກໄປຜູ້ດຽວ ແຕ່ກູໄປບໍ່ຮອດອັນປາກ ປອດ ກູໄປຮອດແຕ່
ตื่ม เดี๋ยวเราก็จะมาซิมกันเบิง
บางขวาน
มันเด้ปลำบลึก
แซ่บบ่แซ่บไหมอ่ะ
แซ่บ
โทรฉันโทรมา
ตำ
ฮัลโหล
เราะเลยอะไรเราะ
เออหมดกับเสียง
แซ่บอีพี่น้อง
เอามาอร่อยปะ
เอาว่ายืมแม่
อันนี้ก็คือกลโพรงอะนะกลโพรงเปอร์เซ็นต์
มันมือ
แล้วก็ถอกใส่เลย ว้าว มันเดป้าอมป้าเหงียน
ระหนีบ
ตาอม
ระหนีบหนู
ตา
เอาระหนีบมาไหม
มึงเหมือนกับสติจะเลิกเบิ้ง
เสร็จยัง
นังเนี่ยนะเสร็จแล้วนังอานังคิดกับปอทำไม
โอ้ใจหนึ่ง ดักกันโอ้หลุดเลยดราม่าปึกอันดีติ๊ก อ่ะตอนนี้เขาก็จะมากินกันเลยนะทุกคน มาเด้อมากิน ตำส้มตำบักคุง ก็สลอง30,000 sub ว่าสิเฮ็ดคลิปตั้งแต่โดนตั้งแต่20,000แต่ว่าก็มีปัญหาเล็กน้อย <laughs>
ทางเพศ
ก่อน
ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ผักแก้มก็มีสลัดกับ มาหมอใบมะยม
ใบมะยม
เขาก็ปลูกแบบธรรมชาติแล้วนะเนี่ยเราก็เก็บอันมัน
กะหล่ำปีกับธรรมชาติ
เราเลยได้เปิดแล้ว
แล้วก็มี ไหนฮะ
กะหล่ำปี
ข้าวปีเนาะ ปล่อยไปเอาเดี๋ยวคุณกล้อง
เป็นละ
อีตั้งตั้งแกนี่ตั้งมืออยู่กุนกุนตั้งเด็กใบนึงติ
ไปทุกคน
คุณออกเดี๋ยว โอ้
อ๋อ คุณเอา
คุณโหลด
บางเปิด
มันเปิดเลยคุณแม่โอ้เหลือมึกเต็มนี่โอ้หลังเป็นลบตัว
นะพอนะพอ
อะไรก็ไม่เข้าใจ
จืนกดไหนกัดเลย
จืนเครียดนะจัดการเลย
อันนี้ก็เป็นหอย
เอ๊ะหนูว่าปล่อยเครียด
เดี๋ยวแบบปัด
เรายังไม่เริ่ม
แล้วเนี่ยมันตุ่มก็
เอาจนนักเขียนนี่แบบสุดกันแล้วคือโอ้ยอ้อมเย็นนี่ปั๊บปุ๊
แบบน้ำมือ
หลีหยับแล้วเนี่ย
พูดตั้งเปลี่ยนแล้ว
โอ้
ตื่นมันยังไม่รังอึกแซ่บ
ถ้าลักกี้บันบ้าบ่เต็ม
ซ่า
สบาย
ทำยังไง
มันทั้งพริทั้งลำมันนะจะเราก็พริหัวพริจะเรา
เราจะล่ำกับปลา
โอ้
มันเหมือนกันเปล่า
อ่ะ
ແຊບ ມັນໃສ່ເຈີເລີຍ.
ຄືນ້ອງອັນນີ້ ມັນອົບໄດ້ໄປ
ອົບໄປທາງອົບຍັງໝົດ.
ໂອ້ ເຮັດນຳຄຳໃຫຍ່ໆຊິໄດ້
ໄດ້ບຸນ
ໂຕໄວໆ.
ກະລຳແນ່ລະ ເອົາຕັກໆ ໂຫຼດຊັ້ນ.
ໃສ່ມື ໄມ່ຕ້ອງໃສ່ບ່ວງ ໄມ່ຕ້ອງໃສ່ອະໄລທຳໄມ
ກະລຳຖ້າຄຸນມາກັບມາສະຫຼຸບ.
ໂອ້ ກັບ ເອົາໄປປັກແກ້ວ
ກະໄມ້ກຽດ
ກໍຢາກມາແບບ ແບບກັນ
ລຳ
ອັນນີ້ກໍແຍກປັນ ບໍ່ກະນຳ
ປາແດກຕຳຕົວມາກະແຍກ.
ອັນນີ້ກໍຈະແມ່ນເສັ້ນນະຄະ.
ລໍອັນໜຶ່ງແລ້ວ
ມັນເໜັງເລີຍ.
ເປີ
ມັນເປີດອົມ.
ຄຸນອົມມີປາ.
ເອົາແຕ່ມາເປີດຄຳຍຳນຳລະເປຽງ.
ເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນ
ພັນຫອຍ.
ປາໝົດແລ້ວກໍໜຶ່ງ.
ເຫຼືອກັນໝວຍ ເຕົ້າກັນໝວຍ.
ສະປອຍນະ ແຕ່ບໍ່ພາກສຽງເລີຍວ່າ.
ເສັ້ນປາກັນປະ.
ໂອ້ຍ
ກົນອະ ລົກໄປເປີດຮ້ານແລ້ວອັນນີ້.
ດຶງ
ໂອ້
ໂອ້ ໄມ່ຕ້ອງເປີດ.
ເບົາໆ ເສຍ.
ຕາກ້ອງ.
ສຸດແລ້ວຄື
ເອົາໄດ້ເດ້.
ແບບສົມເອງ
กันมันนึกหมอจื่อมันโทนี่มันเหรอ แม่มันตั้งมันเหรอ ตับเลย มันเปิดเอกตั้งกล้องเปิ้ เดี๋ยวปิดเครื่องเดี๋ยวเสร็จยัง <laughs> ตั้งเลย
ໂອ້ ເສຍ
ปิดแม่ห้องหมายเสียง
เครื่องเต็ม
ຕາມເສັ້ນແລ້ວກໍໝູນ
ກະເພາະ
ກະເພາະຊ້ຳ.
ປະຫຼອນເຕະປືຊອກອີປືກໍໂຫດ ປາກບົນຟາກຈະຟາກເຕັງໂກະເນາະ. ວັນທິດເຂົາໄປເອົາໄດ້ມີຢອກໄໝ. ຕັກຢູ່ໂກະ.
ແບັດເຕີຣີຕ່ຳ.
50%
20%
ປຣິ ແຊບ.
ມັນຄ່ອຍປອດມັນນົວນີ້.
ຫວານໃບລ້ຽມເລີຍ.
ເຈັບນີ້ອ່ອນ. ເພິ່ນລະມອບໄດ້ເລ່ນຫາກະເພາະແລ້ວ.
ໂອ້ ອີໄຜ່
ຈຸກຸດກ້ອງ.
ລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປກ່ອນ <laughs> ຈະຍາມ.
ຕິ.
ຂອບໃຈ 36,000 ຄົນນະ. <laughs> ຕໍ່ໄປກໍຂໍ 4,000 ນະທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ບາຍບາຍ.
ຂໍ 4,000 ມາຂໍ 40,000.
40,000 <laughs> ວ່າຜິດ. ຕໍ່ໄປກໍຂໍ 40,000 ຊັບນະ. ຄລິບນີ້ກໍຈົບເທົ່ານີ້ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ກົດຕິດຕາມ.